3 2 ค่ะ
อะค่ะพี่ไอซ์ค่ะเปิดโรงภาพยนตร์วันนี้ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ของ LG ค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาเปิดตัวโรงภาพยนตร์ค่ะเป็นLG Mira Class ค่ะก็เป็นนวัตกรรมใหม่ของ LG ที่เป็น LED เนาะแล้วก็ได้มารับชมตัวอย่างแล้วเรารู้สึกว่าแบบมันสมจริงแล้วก็ภาพชัดมากๆค่ะ
อืม
พอมันแบบมีภาพชัดๆแบบนี้เวลาดูหนังมันจะฟินยังไงบ้างอะพี
อรรถรสมันไงบ้างเออ
มัน่มีอรรถรสมากขึ้นยิ่งระบบเสียงเป็น
ไอซ์
Dolby Atmos ยิ่งแบบกระหึ่มเลยแล้วก็สะใจมากๆค่ะ
350
เออ
อย่างไอเองได้สัมผัสด้วยเมื่อกี้
ใช่ค่ะเมื่อกี้ไอ้ก็นั่งดูแล้วก็โอ้โฮ โอ้โฮแบบดีจังอะไรอย่างเงี้ยในที่สุดเราก็ได้เจอแบบว่าโรงหนังที่แบบชัดมากๆขนาดนี้แล้วก็ระบบเสียงดีขนาดนี้ด้วย
ปกติมีโอกาสได้เข้าโรงหนังชมภาพยนตร์ในโรงหนังบ่อยไหมคะพี่ไอซ์
ค่ะ บ่อยไหมคะบ่อยช่วงแรกๆบ่อยอยู่ค่ะแต่ว่าช่วงหลังๆไม่บ่อยแล้ว <chuckles> หลังจากนี้ก็
เออๆๆ อาแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะ
เนาะ
จะมาชมค่ะหลังจากนี้ก็
เออ
เออ
มาชมค่ะเพราะว่ามันเป็นที่แรกที่จอ LED ใหญ่ที่สุด
อืม
ด้วย14เมตรใหญ่มากค่ะ
ฝากเลยแล้วกันค่ะพี่ไอซ์ขาที่ไหนคะที่นี่คือที่ไหนคะ
ค่ะ ที่นี่ก็คือที่เมกะบางนานะคะก็เป็น LG Mira Class นะคะกับ Dolby Atmos นะคะก็มาชมกันได้นะคะเพราะว่าสมจริงภาพชัดแล้วก็เสียงกระหึ่มมากๆค่ะ
ค่ะ อาขออนุญาตถามพี่ไอซ์นะคะ
เข้าเรื่อง
ค่ะ
สุขภาพพี่ไอซ์ก่อนแล้วกันค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ไอซ์คะ
ค่ะ ก็ตอนนี้สุขภาพดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นค่ะ
อืม
อืมที่ผ่าน
กำลังใจ
อย่างสภาพจิตใจเราเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เออ
เรื่องสภาพจิตใจก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นดีขึ้นเป็นระยะค่ะ
เราจัดการ
ณตอนนี้มันมีอะไรที่แบบ heal ใจตัวเองขึ้นมาได้บ้างไหม
อ้อ Social Support ค่ะ
อืม
เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนที่เข้าใจแล้วก็รู้สึกว่า เราไม่โดดเดี่ยวเรารู้สึกว่ายังมีคนที่เข้าใจเรานะ
มี
เรารู้สึกดี
อย่าง
มีข้อความไหนไหมคะที่พอเราอ่านแล้วเรารู้สึกแบบ
เออใจฟูอะไร
เออมันใจฟูขึ้นมา
โอ๊ยมีเยอะไปหมดเลยเยอะไปหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะตอบทุกๆคอมเมนต์ด้วยเพราะว่า น่ารักมากๆเลยที่ให้กำลังใจไอซ์แล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วไอซ์รู้สึกว่า ไม่ได้ไอซ์ไม่ได้คาดหวังตรงนี้ไอซ์ไม่ได้คาดหวังเลยแต่ว่าไอซ์รู้สึกว่าคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์เนี่ยทำให้ไอซ์รู้สึกใจฟูทำให้ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์มีกำลังที่จะเดินต่อไปที่จะทำงานต่อค่ะ
อย่างบางคนเองเขาบอกว่าอาจจะต้องงด social ไม่เล่น social แต่พี่ไอซ์เองใช้
ค่ะ
social บำบัดมันเป็นยังไงบ้างอะพี่ไอซ์
Social บำบัดมันคือ Social Support มันก็มาจากคนที่เป็นคนข้างนอกเนาะไม่ใช่คนในครอบครัวเราแต่ว่าเขาเข้าใจเรา
อืม อืม
เขาเข้าใจเราแล้วก็เขาให้กำลังใจเราเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบเราได้พลังบวกจากตรงนี้ได้พลังใจจากตรงนี้ค่ะ
คือ
จริงๆมันเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดไหมว่าเราจะได้กลับมาขนาดนี้
เราไม่ได้คาด
ใช่ก็อย่างที่บอกว่าตัวเองไม่คาดคิดอะไรเลยว่ามันจะมี
เออ
feedback ที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไอซ์รู้สึกว่าโอเคเรา เราเป็นแบบนี้นะแต่เขาจะเข้าใจเราหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้คาดหวังอะไรตรงนั้นแต่พอ
อืม
feedback ออกมาคนเข้าใจคนให้กำลังใจเยอะมากขอบคุณมากๆค่ะที่เข้าใจค่ะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆมาให้ไอก็ยังตอบไม่หมดเลยแต่ว่าก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
พอไอซ์บอกว่าอยากกลับมารับงานแล้วเริ่มกลับมารับงานแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แฟนๆบอกว่าอยากรอผลงานของไอซ์แล้วตอนนี้มีติดต่อเข้ามาเยอะหรือยัง
มีติดต่อเข้ามาเยอะมากขอบคุณทุกคนเลยเพราะว่า คือไอก็ไม่ได้คาดหวังอีกอะเนาะไอก็ไม่ได้คาดหวังว่าอะไรเลยคือหลังจากที่บอกว่าพร้อมกลับมารับงานแล้วใช่ไหมคะก็มีติดต่อมาก็มีงานติดต่อเข้ามาเยอะเยอะเหมือนกันค่ะ
แต่ยังรับได้อีกเนาะ รับได้อีก
ค่ะ ยังรับได้อยู่ค่ะยังรับได้อยู่ค่ะ
เวลาทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างอะพี่ไอ
ตอน จ๋า
เวลาได้ทำงานแล้วมันจะรู้สึกยังไงบ้างในมุมมองของพี่ไอเอง
ตอนนี้ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์โล่งขึ้น
อืม
ในหลาย ๆ อย่างในเรื่อง part ส่วนตัวของไอซ์เองเนาะ
ค่ะ
ไอซ์รู้สึกว่าไอซ์โล่งขึ้นแล้วก็ มีกำลังมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นไอซ์คิดว่า จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวไอซ์คิดว่าสภาพจิตใจเราสำคัญที่สุดแล้วบางคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปไอซ์คิดว่า พอไอได้กำลังใจหรือได้ความเขาเรียกว่าอะไรอะ social support อย่างที่บอกอะเนาะมันก็ทำให้ไอเริ่มรู้สึกว่าไอมีกำลังมากขึ้นทั้งทางด้านทั้งจิตใจและทางด้านร่างกายใช่
ไอแต่ตอนนี้ก็คือยังอยู่ในกระบวนการรักษาของคุณหมออยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็มีการพบอยู่เรื่อยๆมีการพบอยู่เรื่อยๆเพื่อที่จะคุยกันถึงปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอรักษายังไงบ้างนอกจากการพูดคุยกับพี่ไอ
คุณหมอรักษายังไงก็
มียาไหมครับพี่หรือว่าต้องใช้ยังไงบ้างครับพี่
มียาค่ะมีปกติอยู่แล้วเพราะว่าไอรักษามา8ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ คือไอเพิ่งเห็น แสงปลายอุโมงค์
อืมแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เมื่อใช่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เนี่ย เมื่อไม่นานมานี้เนาะเพิ่งที่จะเข้าไปรับการรักษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้ว
อืม
เรามาถูกทางแล้วเรามาในที่ที่จะช่วยเราได้จริงๆแล้วแล้วก็ทำให้
อืม
ทัศนคติหรือว่าอะไรข้างในของเราที่เรายังแบกรับหรือว่าเรายังคิดที่มันไปไม่ถูกทางหรือไม่มีทางออกหรือไม่มีทางแก้เนี่ยเราเริ่มมีทางแก้ มีแบบเหมือนมีแสงและเริ่มมีหนทางที่จะต่อสู้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ไอบอกว่าแสง
แสงสว่าง
สว่างมันคือการแบบเปลี่ยนหมอหรือว่ายังไงพี่ไอ
มันคืออะไรเอ่ย มันคือ ฉันจะหายจากโรคโรคนี้นะให้ได้
เออ
คือไอซ์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าไอซ์รักษามา8ปีแล้วไอก็รู้สึกว่าทำไมยังไม่หายทำไมมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราทำไมเราแปลกทำไมเราเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งเราเจอต้นตอของปัญหาแล้ว และเราก็แก้ไขแล้วตอนนี้เราก็เหมือนได้ปลดแอกปลดพันธนาการของเราแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยมีแสงแล้วตอนเนี้ยเราก็เห็นทางได้แล้วว่าโอเคเราจะรักษาได้ยังไงต่อไปให้หายค่ะ
อืม อืม อืมๆ
แสดงว่าทางคุณหมอเองก็เหมือน confirm เราด้วยส่วนหนึ่งว่า มันจะดีขึ้นดีขึ้นแน่นอน
ถูกต้องค่ะก็ มีการพูดคุยกันทุกอาทิตย์ค่ะพูดคุยกันทุกอาทิตย์เรื่องการรักษาแล้วก็ คุณหมอก็จะคอยบอกเราว่าโอเคเราดีขึ้นไหมเราคิดยังไงในแต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะดูความคิดของเราว่าเราเนี่ยมองมุมมองไปทางด้านไหนอะไรยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนี้รู้สึกว่ามันสนุกมากขึ้นไหมพี่ไอซ์กับสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าของพี่ไอซ์เอง
สนุกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าได้กลับมาใช้ชีวิตของตัวเองแบบจริงๆแล้วเราก็ยิ้มออกมาจากข้างในจริงๆไม่ได้มีเขาเรียกว่า ก้อนความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้มาหลายสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตถามครับพี่ไอซ์ครอบครัวมีผลในเรื่องทำให้แสงสว่างมันเกิดขึ้นด้วยไหมคะพี่ไอซ์
หมายถึงยังไงคะ
ครอบครัวเอง support ตรงนี้ยังไงบ้าง
ด้วยมา support มาให้กำลังใจเราด้วยไหมคะ
ครอบครัวเหรอคะ คือ อันนี้ไม่ตอบเลยค่ะเนาะ
อื มๆๆๆ
แสดงว่าเราก็ไม่อยากพูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เรา
แต่คือ
ใช่
โพสต์ก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่เพราะว่ามันเป็นเรื่อง เซนซิทิฟเนาะมันเป็นเรื่อง sensitive มากๆแล้วก็คุณหมอก็ไม่อยากให้กวนน้ำให้มันขุ่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพราะว่ามันจะกระทบสภาพจิตใจเราอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องที่โอเคเราโดนกระทำหลายๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านไปแล้วคุณหมอก็แนะนำว่าไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่เราทำใหม่เราหาวิธีทางแก้ไขกันใหม่ดีกว่า
อืม อืม อีกเรื่องนะคะพี่ไอซ์ค่ะขออนุญาตจริงๆค่ะแฟนค่ะพี่ไอซ์ขา หลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ได้ยุติลงแล้ว
ค่ะ
จริงๆใช่ไหมพี่ไอซ์ขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ยุติแล้วจริงๆก็เป็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้
มัน
คือยังคงให้กำลังใจกันและกันในทุกครั้งที่ต้องการ
ใช่ใช่ค่ะก็ยังคงให้กำลังใจทุกครั้งแล้วก็คอยถามตลอดว่าเป็นยังไงบ้างเพราะเขาค่อนข้างที่จะรับรู้ปัญหาของเราแล้วเขาก็เห็นว่าไอซ์เป็นยังไงมาอะไรแบบนี้แล้วเขาก็พอจะเข้าใจเราซึ่งพอเขารู้เนี่ยเขาก็เลยให้คำปรึกษาให้กำลังใจเรา
อืม อืม
แต่ก็เป็นในฐานะเพื่อน
อืมอืม
ณตอนนี้เพื่อนๆรอบข้างเป็นไงบ้างครับพี่น้ำชาเองหรือ
ตอน
โอ้เพื่อนๆเพื่อนๆน่ารักมากๆน่ารักมาก
ปุ้ยเองก็เออ
<chuckles>
ๆจริงๆน่ารักทุกคนเลยคืออย่างหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นพี่ๆในวงการก็ตามหรือว่าเป็นเพื่อนนักแสดงด้วยกันเองก็ตามคือ
เออๆ
ให้กำลังใจไอซ์มา DM มาหาไอซ์แล้วก็โทรมาหาไอซ์ว่าไอซ์เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอซ์รู้สึกความรักจากคนที่ไม่ใช่ครอบครัวแต่ว่าเขาเนี่ยรักเรานะเขาเห็นใจเรานะเขาเข้าใจเรานะบางทีโอเคเราอาจจะไม่ได้รับตรงนั้นจากครอบครัวอะพูดเลยแต่ว่าเราได้มีกำลังใจจากตรงอื่นเราหาความสุขได้จากตรงอื่นนั่นแหละ
อืม อืม อืมตอนนี้คือวางอนาคตในการวงการบันเทิงยังคงอยากเล่นละครเล่นภาพยนตร์เหมือนที่เคยบอกไว้ไหมครับพี่ไอซ์ขา
ก็ยังอยากทำอยู่นะคะถ้ามีคนจ้างหนูก็เล่นค่ะ
<laughs>
<laughs> หนูก็เล่นค่ะหนูรับหมดแหละค่ะ
เออๆๆ
พร้อมทำงานเต็มที่
ออกร่วมงานเต็มที่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็
<chuckles>
สภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายก็ดีขึ้นเยอะมากๆแล้วค่ะ
อืมกำลัง
แล้วว่า ไอ้คนเก่าหายไปแล้วไอ้คนใหม่
ไอซ์คนเก่าหายไอซ์คนเก่าได้ตายไปแล้วค่ะ
อา
ไอซ์คนใหม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมาตอนนี้ค่ะ
แสดงว่าไอเองก็รู้สึกได้เหมือนกันว่าหลังจากที่มันฝ่ามรสุมมามันเหมือนได้เกิดใหม่จริงๆใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบเราตายไปแล้วอะแล้วเราได้เกิดใหม่ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันเป็นความรู้สึกนั้นจริงๆเหมือนเราจมน้ำอยู่แล้วมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเราอะ
อืม ค่ะ
มันเหมือนแบบนั้นเลยในความรู้สึกของไอซ์ค่ะ
จริงๆนะตอนนี้สิ่งที่มันยึดเหนี่ยวจิตใจไอจริงๆอะที่มันเป็นแบบสิ่งที่ให้เราแบบได้ยึดได้มันคืออะไรไอ
ตัวเองค่ะ
เออ
ตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่ว่าใครก็ตามรอบข้างจะช่วยเราหรือว่าคุณหมอจะช่วยเราหรือว่าเราจะทานยาหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นที่ปลายเหตุมันเป็นแค่ส่วนวงนอกแต่ส่วนสำคัญที่สุดเลยก็คือตัวเองกำลังใจจากตัวเองที่พร้อมที่จะก้าวต่อไปที่จะสู้กับตรงนี้ปัญหาตรงนี้กับโรคตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่กับสภาพแวดล้อมเราจะต้องแข็งแกร่งด้วยตัวของเราเองให้ได้เราจะไม่ยึดความรักของ คนที่เราควบคุมไม่ได้
อืม
แบบนั้นเราก็จะยึดที่ตัวเองเป็นหลักค่ะ
แค่อยากจะบอกนะอยากจะบอกอะไร
อยากจะให้กำลังใจอะไรใครสำหรับคนที่อาจจะอยากเจอแสงปลายอุโมงค์เหมือนไอซ์บ้าง
กับ
ไอซ์ก็ ถ้าไอซ์ตอนนี้เนี่ยเห็นไอซ์ยิ้มได้แบบอย่างนี้ก็แสดงว่าก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะเพราะว่า ทุกคนไอซ์เชื่อว่ามีปัญหาหมดแล้วก็แต่ละปัญหาก็ไม่เหมือนกันแต่เชื่อเถอะว่า ในที่สุดแล้วจะมีทางแก้ไขบางทีทางแก้ไขอาจจะไม่ได้ถูกใจทุกๆคนแต่ว่าไอซ์เชื่อว่าทุกๆบ้านเนี่ยสามารถแก้ไขได้สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่ทุกอย่างเนี่ยต้องขึ้นอยู่ที่ตัวเราเองด้วยค่ะ
Social Support ต่างๆครับพี่ไอซ์อยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างครับพี่ไอซ์
ใช่ ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกๆคนที่ให้กำลังใจไอซ์นะคะแล้วก็เข้าใจไอซ์แล้วก็ส่งความรักส่ง ความช่วยเหลือมาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ ไอซ์รู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆจากใจเลยค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบ
ะ
เรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วขอถ่ายรูป
คุณค่ะ